วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ Creative Look ของกล้อง A7 ซึ่งกล้อง A7 ใหม่ที่มันมี Creative Look เนี่ยมันจะมี A7 Mark IV A7R Mark V หรือพวก A1 อะไรเงี้ยมันจะเป็นยุคของ Creative Look ตัวใหม่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูก่อนว่า Creative Look แต่ละอันเนี่ย Original เลยโดยยังไม่ Customize เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วถ้าเราไป Customize มันจะได้ผลเป็นยังไง แล้วเรามาหาสูตรในการ Customize เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดอย่างที่เราอยากได้กัน เริ่มจาก Creative Look ที่เป็น Standard ก่อนแล้วกัน อันนี้นะเดี๋ยวผมให้คุณดูก่อนเลย Creative Look กด FN เข้าไป คุณจะเจอตรงนี้ให้ Creative Look และเป็น ST มันคลิกขวาเข้าไปเพื่อจะไป Customize ได้นะครับ ถ้าจะ Reset ก็กด Delete ปุ๊บ Enter นี่คือวิธีใช้ เพราะงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะ ผมก็จะใช้ Creative Look ทุกตัวให้ดูก่อน ST เริ่มต้น 1 2 แชะ ถัดไปจะเป็น Creative Look ตัวที่ชื่อว่า PT Portrait 1 2 แชะ ถัดไปเป็น Creative Look ตัวที่ชื่อว่า NT Neutral 1 2 แชะ ถัดไปเป็น Creative Look ที่ชื่อว่า VV Vivid อันนี้สีจะสดหน่อย แชะ ถัดไปเป็น Creative Look ที่ชื่อ VV 2 Vivid 2 อันนี้จะสว่างสดใส และถัดไปจะเป็น Creative Look ที่ชื่อ FL Film Look อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวปึ๊บ สวยมาก และถัดไปจะเป็น Creative Look ที่ชื่อ IN Instagram ฟ้ามาเลย แชะ และตัวนี้เป็น Creative Look อีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกันชื่อ Shining SS นะฮะ โลกนี้คือความสว่างสดใส Creative Look ตัวนี้ Black and White แล้วก็ Creative Look ตัวสุดท้าย Sepia ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เล่นนะฮะ แต่ว่าถ่ายให้ดูก่อน หมดเรียบร้อยแล้ว Creative Look จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการ customize กัน เราจะ customize อะไรได้บ้างนะครับ ตัวแรกนะฮะที่ Creative Look มันทำได้ เรากดเข้าไป FN ปั๊บ กด ST กดขวา ตัวแรกที่เราเจอคือ Contrast นะฮะ ถ้าเกิดเราหมุนเพิ่มเข้าไป Contrast จะจัด ลองถ่ายให้ดูก่อน Creative Look ST Contrast จัด แชะ ถัดมาเราจะลองเอา Contrast ลงเลย เป็น Contrast -9 เลย เห็นไหมแตกต่างกันเลย นี่ แชะ อันนี้คือ Contrast ให้เห็นก่อนนะฮะว่ามันทำงานประมาณนี้ ถัดไปจะเป็นไฮไลท์หลายคนบอกว่าไฮไลท์เยอะใช่ไหมฮะ เอาไฮไลท์ลงได้ไหมคำตอบคือเอาไฮไลท์ลงได้นะฮะ เราก็กดเข้าไปแล้วกดไฮไลท์ลง-9มันก็จะไฮไลท์ลงแบบนี้ แชะ ซึ่งมันก็จะมีความนัวๆ ถัดจากไฮไลท์นะฮะ ก็จะเป็นตัว Shadow อีกอันนึงที่น่าสนใจ Shadow สมมุติว่าดันสุดเลยเนี่ย มันก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ แต่ว่าถ้าเกิดเอา Shadow ลง สุดเลย มันก็จะมีความแบบส่วนมืดมันจะมืดแบบผมเผิมอะไรเงี้ย มันจะจมเข้าไปในสีดำแบบนี้เลย ซึ่งผมว่าก็สวยดีนะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำอย่างอื่นกัน จาก Shadow ตัวถัดไปจะเป็น Fade Fade นี้เป็นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ชัดเจนเลยสำหรับสายฝอคือเวลาให้เราถ่ายรูปเราอยากได้ fade จึ๊กหนึ่งเนี้ยเห็นไหมเห็นผลเลย 1 ขั้นพอนะฮะ fade ส่วนถ้าเกิด fade เพิ่มเข้าไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมว่า fade 2ขั้นเนี่ยเยอะไปนิดนึงเนี่ย fade 2ขั้น 1 2 กึก fade สำคัญสำหรับผมจะเยอะไปนิดนึงนะฮะ ถัดไปก็เป็น saturation อันนี้แล้วแต่คนที่อยากได้ความจี๊ดจ๊าดนะ แต่ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยมาเล่นนะ แล้วก็ sharpen ผมก็ไม่ยุ่งเลยปล่อยไปเลย sharpen ความคม sharpen range นะฮะ ตัวนี้ผมก็ไม่ยุ่งนะครับ เป็นเรื่องความคม และตัวสุดท้ายคือ clarity อันนี้ถ้าไปปรับเยอะๆ แม่จะโกรธเลยฮะ นางแบบจะเคืองนะฮะ อันนี้ไม่ขอไม่ยุ่งแล้วกันนะฮะ อันนี้คือทั้งหมดนะครับของการ setting ที่ Creative Look มันทำได้ ต่อมาเราจะมา customize กันนะฮะว่าในสถานการณ์ไหนเนี่ยที่จะใช้ Creative Look ที่มีการ customize เดี๋ยวผมจะลองถ่ายย้อนแสงดู มันต้องเป็นซีนย้อนแสง ตรงนี้แหละ พี่ซีนินเดี๋ยวเราจะย้อนแสงจากข้างบนกัน เรามาเรื่องของการ customize กันนะ ผมขอพี่ซีนินขึ้นมาข้างบน เนื่องด้วยว่าผมจะเลือก ST นะฮะ กดไปทางขวาแล้วไฮไลท์เนี่ยผมจะลองเอาลงให้ หน้าที่ตรงนี้นะฮะ ผมจะลองถ่ายแบบยังไม่เอาไฮไลท์ลงให้ดูก่อน อันนี้คือไม่เอาไฮไลท์ลง แชะ แล้วผมจะเอาไฮไลท์ลงนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันไม่ได้กลับมาเยอะนะ แต่มันจะธรรมชาติ นี่เอาไฮไลท์ลง เป็นแบบนี้ แล้วส่วนตัวผมนะ ของ Creative Look ST เนี่ย ผมจะเอา Shadow ลงแบบนี้ เอา Shadow ลงแบบนี้ แชะ เอา Shadow ลงเสร็จแล้วนะฮะ ที่ผมจะทำเพิ่มก็คือผมจะเพิ่ม fade หนึ่งแบบนี้ให้ละมุน Creative Look ST พร้อม 1 2 แชะ ขออีกทีนะฮะ เมื่อกี้ติดหัวคนข้างหลัง อีกช็อตหนึ่ง 1 2 แชะ โอเค อันนี้คือ Creative Look ST ที่ผมจะ customize นะ ถ้าใครอยากจะให้มันมีความฟิล์มอีกนิดนึง คุณเพิ่ม contrast ได้เพื่อจะเล่นแบบนี้ contrast สัก 3 นะครับ contrast สัก 3 อ่ะ พี่สีนิน 1 2 3ผมปั้น Creative Look ประมาณนี้จาก ST ถ้าสมมติว่าคุณกลัวว่าคุณเล่นซะจนเละหมดแล้วนะ คุณเลือก ST ปั๊บ คุณกด delete เข้าไปเลยนะฮะ ทุกอย่างกลับ reset กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมา Portrait Portrait เนี่ยมันจะนุ่มละมุนอยู่แล้ว เอาให้นุ่มอีกก็คือลดไฮไลท์ลงไปอีกแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะเพิ่ม contrast ขึ้นมา 3 นะฮะ Shadow ผมจะลดลงนิดนึงขอ Shadow สัก-6 พอ fade 1นะครับ ให้มันละมุน พร้อมนะ แชะ ถัดไปผมจะขอเพิ่ม saturation ของ Portrait เข้าไป saturation อีกสักบวก 2 เพื่อให้สีผิวมันออกอมชมพูแบบนี้ 1 2ผมจะค่อยๆเล่าไปตาม Creative Look ที่ผมใช้นะ Vivid 2 เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นนะครับ Vivid 2 เนี่ยถ่ายปกติเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ 1 2 แชะ นี่ Vivid 2 ผมจะเข้าไป Customize Vivid 2 นะ กดเข้าไปกดขวาปุ๊บ Vivid 2 เนี่ย contrast กำลังดีอยู่แล้ว แล้วผมจะขอไปลดไฮไลท์ลงประมาณนี้-5 แล้วก็ Shadow ลงนิดนึง Shadow ลงประมาณแถวๆนี้ contrast เพิ่มนิดนึง จึ๊กๆ ประมาณนี้กำลังสวย fade ไม่เอานะ saturation Vivid saturation เยอะอยู่แล้ว ผมทำแค่นี้พอนะ เอาละพร้อมพี่ซีนิน 1 2 แชะ นี่คือ Vivid 2 ตัวถัดไปที่ผมชอบเล่นคือ FL Film Look สีออกมาเป็นแบบนี้หลังกล้องเลย Film Look ไม่ customize 1 2 แชะ แล้วถ้าผม customize Film Look เข้าไปอีกทีนึง contrast บวก2ไฮไลท์ลบสุด shadow ลงหน่อยนึง fade 1 saturation 2 3 ประมาณนี้ อันนี้ film look customize ที่ผมว่าน่าจะสวย 1 2 3 แชะ <laughs> ท่า pose แบบสิ้นคิดแล้วนะ ส่วน IN Instagram เนี่ยมาถึงก็คือโซเกาหลีเลย มันจะฟ้าๆขาวๆ 1 2 3 แชะ อันนี้คือ IN นะครับ ซึ่งคุณเข้าไป customize ได้ IN ก็เพิ่ม contrast ให้มันหน่อยก็ได้บวก 5 ลดไฮไลท์ลง ลด shadow ลง จากที่มันสว่างจ้าใช่ไหมฟ้าๆอันนี้ fade มันจัดหนักเลยใช่ไหมครับ ผมขอ fade ลง ขอ fade 1 พอ สมมติว่าผมจะแบบนี้ saturation เพิ่มมากขึ้น IN นี่เห็นไหมมัน customize ได้ 1 2 3 IN customize แชะเรียบร้อย นี่คือ IN แบบ customize นะฮะ และตัวสุดท้าย SH ถ้า Original SH เลยเนี่ย สว่างไปไหนพี่ มันจะสว่างประมาณนี้นะฮะ โดยดีไซน์ของสีมันจะแบบนี้และพี่ซีนินทันมา 1 2 SH จะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าสำหรับการ customize ผมกดเข้าไปเพิ่ม contrast เปิกเยอะๆเลย ลดไฮไลท์ เพิ่ม shadow ลด fade ลง fade 2 พอ saturation หน่อยนึง โอเค สวย 1 2 3 แชะ อีกช็อตหนึ่ง แชะ โอเค นี่คือสูตรการใช้ Creative Look และการ Customize ตามสถานการณ์ต่างๆ อย่างที่เห็น เมื่อกี้เริ่มต้นเนี่ยพี่ Customize ให้ดูว่าถ้า background เป็นสีเขียวทึบๆเนี่ยให้สีเป็นยังไง และคราวนี้มาเป็นเล่นแบบย้อนแสงแล้ว customize ลบไฮไลท์ลงดู แล้วมันให้ผลเป็นอย่างนี้ คุณสามารถจะจบหลังกล้องจบด้วย JPEG ได้ ด้วยการเลือก Creative Look ที่ใช่ แล้วก็เข้าไป Customize ถ้าคุณรู้สึกยังไม่พอใจกับ Creative Look มาตรฐาน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ